ไปดูเรื่องของการค้นพบสารเซซามินในงาดำซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นผลงานของนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับซึ่งการค้นพบในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากถือเป็นการพัฒนาเป็นอีกก้าวของวงการแพทย์ไทยและที่สำคัญนี่เป็นครั้งแรกของโลกนะครับเพราะว่าสารเซซามินที่พบนั้นจะไปยับยั้งเรื่องของการฟื้นฟูเซลล์จากการถูกทำลายหรือพูดง่ายๆว่ามีโอกาสที่จะใช้ในการรักษาโรคมะเร็งได้ด้วยครับ
ค่ะ
ถือว่านี้เป็นข่าวดีนะครับในวงการวิจัยและวงการแพทย์ของไทยและเป็นอีกหนึ่งความหวังของผู้ป่วยครับเมื่อนักวิจัยของภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับได้วิจัยและค้นพบว่าในงาดำมีสารตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่าสารเซซามินที่ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งและช่วยฟื้นฟูเซลล์สมองที่เสื่อมจากอาการเจ็บป่วยหรือได้รับการกระทบกระเทือนจากอุบัติเหตุได้เป็นครั้งแรกของโลก รองศาสตราจารย์ดร.ปรัชญาคงทวีเลิศนะครับซึ่งท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ท่านก็เปิดเผยข้อมูลนะครับบอกว่ามีการวิจัยค้นพบว่าเมล็ดงาดำเนี่ยมีสารเซซามินอยู่ภายใน ซึ่งสารดังกล่าวนี้นะครับจะสามารถช่วยในการยับยั้งการพัฒนาเซลล์ต้นกำเนิดของเซลล์สลายกระดูก
ค่ะ
ที่ทำให้เกิดเป็นโรคข้อเสื่อมโรคกระดูกพรุนได้โดยจะเข้าไปทำให้แคลเซียมนั้นประสานกับกระดูกเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้นะครับยังช่วยรักษาฟื้นฟูโรคที่เกี่ยวกับสมองด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นเลือดอุดตันในสมองเส้นเลือดแตกที่ส่งผลทำให้ท้ายที่สุดนั้นผู้ป่วยที่เป็นอาการแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับสุดท้ายก็คือประเด็นสำคัญที่น่าสนใจมากๆก็คือเรื่องของโรคมะเร็ง สารเซซามินนี้จะเข้าไปปกป้องเซลล์พร้อมกับตัดวงจรหรือว่าลดเส้นเลือดใหม่ครับคุณผู้ชมครับที่เป็นน้ำเลี้ยงให้กับเซลล์มะเร็งพร้อมกันนี้ก็จะค่อยๆฟื้นฟูสภาพเซลล์ให้กลับคืนมาอีกด้วย
ค่ะ
โดยดร.ปรัชญาเนี่ยนะครับบอกว่างานวิจัยนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างมากเพราะว่าสามารถนำผลงานวิจัยที่เคยอยู่บนหิ้งเนี่ยมาต่อยอดเป็นเชิงพาณิชย์ได้มีการนำเม็ดงามาสกัดผลิตเป็นอาหารเสริมได้โดยไม่มีผลข้างเคียงแล้วก็ที่สำคัญดีต่อสุขภาพโดยเฉพาะการค้นหาสารเซซามินที่อยู่ในงาดำจะช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งเป็นครั้งแรกของโลกขณะนี้มีการจดสิทธิบัตรไปแล้ว3ประเทศนะครับก็คือไทยมาเลเซียและก็ที่สหรัฐอเมริกาและมีการตีพิมพ์วารสารในอเมริกาถึงประเด็นนี้อีกด้วย อย่างไรก็ตามครับอาจารย์ก็เตือนบอกว่าไม่ควรนำงาดำดิบเนี่ยมารับประทานโดยตรงเพราะว่างาที่กินเนี่ยเป็นเม็ดจะไม่ย่อยแล้วที่สำคัญเนี่ยอาจจะมีผลก็คือทำให้ท้องอืดต้องนำมาคั่วให้สุกเสียก่อนนะครับและในกระบวนการคั่วเนี่ยหากใช้ความร้อนมากจนเม็ดงาไหม้เนี่ยอาจทำให้โปรตีนบางชนิดในงากลายเป็นสารพิษได้นะฮะทางที่ดีก็ฟังแบบนี้แล้วหลายคนรีบวิ่งไปหางาดำเลยนะฮะจะรับประทานอย่างที่อาจารย์เตือนเอาไว้นะครับว่าท้ายที่สุดแล้ว ได้ผลมากๆก็คือต้องเป็นสารสกัดออกมา